สิงคโปร์จ๋าน้องเกลมาแล้ว โพสท่าเช็คอินเมอร์ไลออน เก๋เวอร์ไม่เหมือนใคร เคลียร์ตารางงานแน่นเอียด จัดทริปพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนกันแบบพร้อมหน้าสำหรับบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์นำโดยคุณพ่อน็อตวิสรุตกับคุณแม่ชมพู่อารยา และสองลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ รวมถึงน้องคนเล็กคนสวย น้องเกลแอบิเกล โดยโมเมนต์ดังกล่าวได้ถูกนำมาแชร์ผ่านช่องทางอินสตาแกรม @chomismaterialgirl ซึ่งเผยให้เห็นภาพบรรยากาศความสนุกสนาน ส่งตรงจากประเทศสิงคโปร์ขณะทั้ง 5 คนกำลังยืนโพสท่าร่วมเฟรมท่ามกลางแสงแดดณจุดเช็คอินสวนสาธารณะเมอร์ไลออนปาร์คและแน่นอนค่ะว่างานนี้น้องเกลก็ไม่พลาดอีกเช่นเคย ที่จะแจกความสดใสให้พี่ๆแฟนคลับได้ชุ่มชื่นหัวใจ ด้วยการโพสท่าถ่ายรูป อ้าปากรับน้ำจากเมอร์ไลออนตัวโต ที่ถึงแม้ผลลัพธ์จะออกมาไม่ค่อยเหมือนกับที่หลายคนทำสักเท่าไหร่ จนคุณแม่ชมพู่อารยา ต้องเอ่ยปากแซวในทำนองว่าใกล้เคียงสุดแล้วประมาณนี้ แต่ระดับความเก๋ๆชิคๆของรูปที่ได้มา ก็ถือว่าน้องเกลของเราเอาอยู่แบบเต็ม10ไม่หัก ขณะที่ทางฝั่งของบรรดาแฟนคลับ ซึ่งนอกจากจะพร้อมใจกันเข้ามากดไลค์รัวๆให้กับทริปท่องสิงคโปร์ของสมาชิก บ้านรังสิตสิงห์พิพัฒน์อย่างล้นหลามแล้ว ทุกคนก็ยังสายคอมเมนต์ปักหมุดรอชมภาพความสนุกสนานกันคึกคัก เรียกได้ว่าฮอตตั้งแต่เช็คอิน สมกับที่เป็นขวัญใจแฟนๆทั่วทั้งประเทศจริงๆค่ะ ขอขอบคุณภาพครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกและคำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ